คุณผู้ชมคะคำพูดที่ว่า สมัยนี้รู้แค่สองภาษาไม่พอ แต่ต้องรู้ภาษาที่สาม สี่ ห้า น่าจะเป็นเรื่องจริงซะแล้ว เพราะภาษาอังกฤษซึ่งเป็นภาษาที่สองกลายเป็นภาษาหลักที่ต้องรู้และสื่อสารได้อย่างดีเยี่ยม แต่ภาษาอื่นต้องรู้เพื่อให้ทันโลก และในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยถึงความน่าสนใจของการเรียนภาษาจีนกันค่ะ
Okay, so uh, my name is Ricky, and uh, I work in the Ascot International School for seven years. So I used to work in the Thammasat University and Siam University. And in the past seven years, I feel really, really happy to working with those young children. I used to have a student from reception to the high school, and at this moment, I only teaching the secondary and the high school students.
Why learn Chinese? This is a question that many people have started to ask themselves in recent years, and the reasons are becoming more and more obvious. Please share us about your opinion.
Uh, yes, as we know that English is the international language years to years, but uh, recently Chinese is becoming more and more important. So, uh, Ascot International School, we address this important subject. So we offer the Mandarin class to the students from reception to high school every day.
How the Mandarin class in Ascot International School different from other?
Uh, in my opinion is that uh, Ascot International School, we study Mandarin from reception to high school every day, five classes per week. So students is have more opportunity, have a chance to use Chinese and speak Chinese.
เห็นไหมล่ะคะว่าภาษาจีนน่าสนใจขนาดไหน ทั้งในเรื่องของการทำงาน การใช้ชีวิตและธุรกิจเหมือนกับคำกล่าวที่ว่าเรียนรู้ภาษาจีนเพิ่มอีกหนึ่งภาษา เท่ากับเข้าถึงผู้คนบนโลกกว่า หนึ่งพัน ล้านคน และในตอนนี้เบนจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับนักเรียนคนเก่งที่มีทักษะทางภาษาจีนเป็นเลิศของที่นี่กันค่ะ
หนูชื่อเมลิซ่าค่ะ
น้องเมลิซ่านะคะ
ค่ะนุ่นค่ะ
อันนี้คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะ
อ๋อค่ะก็
หนึ่งในสมาชิก
สมาชิก Candy Mafia ค่ะ
ค่ะ โอเค เมื่อกี้เห็นคุยภาษาจีนกันอยู่เอ่อเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนที่นี่ด้วยไหมคะ
เรียนทุกวันเลยค่ะภาษาจีนหนูก็เรียนมาตั้งแต่เด็กๆแล้วโรงเรียนนี้ก็มีภาษาจีนให้มาตลอด
อืม
ค่ะส่วนใหญ่พวกเราก็จะมีเอ่อเหมือนกับเป็น article อะค่ะคือจะเป็นเหมือนกับ
อืม
ใช่
อะไรนะเรียกว่าอะไรนะภาษา
บทเรียนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มัน
บทความ
เขาก็จะมีแบบคำศัพท์ใหม่ๆให้ก่อนแต่แบบ
น่า ค่ะ ใช่ ค่ะเนี่ย
อืม
พื้นฐานเราก็ต้องรู้อยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
สีสันน่าเรียนมากเลยนะเป็นเด็กที่ตั้งใจมาก
<laughs> ไฮไลท์ไฮไลท์
ใช่เขาจะมีคำศัพท์ใหม่ให้เราเรียนตลอดอะไรเงี้ยค่ะแล้ว
ค่ะ อ่า
ค่ะ
ก็ต้องฝึกจำวิธีเขียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้ใช้ได้แล้วก็ recognize ได้ค่ะ
อย่างเมลิซ่าเองค่ะ ประทับใจอะไรในการเรียนการสอนภาษาจีนบ้าง
หนูก็ว่าหนูชอบเพราะว่าตอนแรกหนูคิดว่ามันยากมากหนูแบบเฮ้ยเขียนยากจังเลยอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกหนูก็จำยากแต่แบบก็ฝึกเยอะๆแล้วนุ่นเขาก็สอนแบบวิธีจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เป็นปรมาจารย์ขั้นเซียนนะ
ใช่วิธีจำของนุ่นเป็นไง
ค่ะก็วิธีจำของหนูอ่ะเดี๋ยวหนูเขียนให้ดู
ได้เลย
เขียนบอร์ดไหม
เป็นบอร์ดอ่าจะได้เห็นง่าย
สอนเลยสอนเลยสอนเลย
สอนพี่ด้วยนะ
ๆได้
พี่นี่แบบไม่ค่อย get เลยภาษาจีน
คือภาษา ภาษาจีนอะพี่มันเวลาจำตัวอักษรหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นคำนี้ละกัน
ค่ะ
อันนี้อ่านว่าเชียนค่ะ
เขียน
ค่ะแล้วก็วิธี จำการออกเสียงนะคะคือดูจากตัวหลังเนี่ยค่ะเพราะว่า
อ๋อ
ตัวหลังนี้ที่จริงแล้วถ้าเกิดอยู่เดียวๆมันก็คือชาน
ออกเสียงว่าชา
ซึ่ง ออกเสียงคล้ายๆกันนะคะซึ่ง
อื ม
ชานแปลว่าภูเขา
ค่ะ
ภูเขาภาษาไทย
<laughs> ภาษาไทยภาษาไทย
<laughs> แล้วก็คนจีนเขาจะแบบฉลาดมากคือเขาจะเอามาจากแบบรูปร่างจริงๆของ
ค่ะ
ค่ะ
สิ่งของอะค่ะก็คือ
อ๋อเป็นเชฟของภูเขา
อาร์ตนะคะอาร์ต
ใช
จริง่ๆอืม
เนี่ยค่ะคือสังเกตได้ก็คือเนี่ยเลยค่ะ
กลายเป็นภูเขา
ว้าว
ภูเขา
โอ้จำได้ง่ายขึ้นเลยนะ
ใช่ตอนแรกหนูก็จำไม่ได้ค่ะ
จำได้ง่ายขึ้นเยอะมาก ใช่อะแล้วครูก็สอนมาแล้วก็ถ้าเกิดอยากรู้ความหมายของคำนี้ใช่ไหมคะเราก็ดูตัวหน้าเลย
อืม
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 ซึ่งตัวหน้านี้เป็นเหมือนคนนะคะก็คือเหมือนคนยืนอยู่อะไรเงี้ยค่ะ เขาก็เอาไปแทนเป็นแบบนี้พอรวมกันใช่ไหมคะก็เหมือนแบบคนบนภูเขาซึ่งแปลว่าคนปลงแล้ว
มันก็ดัดแปลง ตรง
อ
อะค่ะก็คือเหืมือนกับภูเขาเป็นที่ที่สูงใช่ไหมคะก็เหมือนกับว่าคนที่สูงก็แปลว่าปลง
ม อืม
ค่ะก็จะมีหลักสูตรสอบอะค่ะ ไอ จี ซี เอส อี ของ Cambridge ค่ะพวกเราก็สอบ
ยาก
ได้ได้คะแนนเท่าไหร่
เอค่ะเอ
ว้
A star
สตาค่ะเอสตา
าวเก่งมากๆเลย
เป็นค่ะ
ต้องขอบคุณอาจารย์อาจารย์เป็นคนสอนทำให้เราได้คะแนน
เขาสอนดีค่ะ
อืม ได้คะแนนดีแบบนี้นะคะคงจะต้องให้โชว์ภาษาจีนให้เราฟังสักนิดนึง
大家好，
大家好，我们是 Ascot 国际学校的学生。
我叫莎莎，
我叫小梅。
我们十六岁了。
呃，我们在 Ascot 学习汉语三年多了。
嗯，我是法国和泰国的混血儿。
我一般是中国人和泰国人。
我喜欢学习中文，因为我觉得中文很有意思，也很有用。
我也喜欢中文，因为我觉得中国菜很好吃。我和我的家人也喜欢喝中国菜。
嗯，我的爸爸也喜欢吃，呃，吃中国菜。
ยอดเยี่ยมจริงๆเลยนะคะขอบคุณภาษาจีนเรียกว่าอะไรอะคะ
呃，谢谢，
谢谢。
โอเควันนี้ต้องเชี่ยเสียน้องๆทั้งสองคนด้วยนะคะ
ค่ะ
我也
ขอบคุณ
ค่ะ
谢谢。
มากค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ